อาราลันนะฮะแล้วเราก็จะ ปิดแผ่นมอบรางวัลในสองรุ่นที่ผ่านมานะฮะ และสามรุ่นที่มีรางวัล ฮะ ยีราฟโคล่าสิ ไอ้นี่ด้วยเหรอ อ้าวเหรอนี่เป็นการแข่งเหรอ ไม่กูอยากพยายามลุ้น โอเค มึงรวยกูไม่ได้รวยมึงได้
อ้าวขอเสียงปรบมือครับ
เบสขับนักแข่งที่ไปเยือนสหรัฐอเมริกามา
เบิร์ดทำครับเบส
เมื่อกี้ว่าตอนนี้กำลังใจความกดดันไม่มีเลยไม่เหลือไปหกหมื่นแล้วอ่ะ
นิ่งเลย
นี่จ่ายเท่าไหร่เนี่ย
ไม่
ฮะจ่ายเท่าไหร่เนี่ยลูกเนี้ย
แก่ด่าเหี้ย
ค่าสไลด์
รำคาญแม่ง
พี่คิดว่าผมว่าทุกคนใจมา
แต่พูดกลับแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีใคร
ลืมไป
เราเสียค่าสไลด์ให้เขาผม
ลืมไปไม่ใช่
ว่าแฟร์นะ
โอเค
ของมันพูดจากว่าเราเนี่ย
ก็ส่งหน้ามันไป
กูด่ากลับหมด
ถูกต้องที่สุด กำลังเซนเตอร์ไปถึงไหนพี่
วันนี้สิบสี่ชั่วโมงนี่เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
คือถอยหลังได้ยัง
ให้เกียร์ถอยซื้อมาแพงไงว่ามันไม่ค่อยย่อง
เขาเข้าไปไอ้ประเทศต่างประเทศ
เวลามันซื้อมาลูกก็สี่แสน
ขึ้นเครื่องบินไหม
ได้ด้วย
ถ้าไปทางเสียงให้มาขนฟรีรู้สึก การบินไทยออกให้ฟรี
เอาดีกว่าตั้งตัวลูกมันหน่อย ใครที่เห็นเลขเก้าแล้วคุยให้
มึงแก้เป็นคันเร่งเลยนะผม
ไม่ยกเลยเว้ย